มาแซ่บนะฮะ แซ่บจนยกถ้วยซด รอบบ่ายจ้าพี่น้อง มามามา กินขนมจีนจ้าพี่น้อง ขนมจีนน้ำยากะทิ ใส่ไข่ ไข่ต้มหนึ่งฟอง ผักนางยางหญ้าก็มี อิหยังก่อน ใบหมากตูม ตูมแขก ถั่วงอก กะหล่ำปี แล้วก็ ถั่วหยังบุค่ะ แม่ค้าเพิ่นแถมให้ บ่เคยกิน ก็เลยสิกินลองเบิ่ง เนาะ มาจ้า ขนมจีนรอบบ่าย ขนมจีนรอบบ่าย น้ำยากะทิ เข้มข้น อร่อยเนาะ ถั่วอะไรไม่รู้ <laughs> แม่ค้าเพิ่น ได้แฟนเป็นคนใต้แล้วเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแบบ แซ่บๆจ้ะ แบบรสชาติถึงไหม ถึงพริกถึงเกลือ <laughs> รสชาติถึงพริกถึงขิง แซ่บ หอมพริกแกง พริกแกงใต้เนาะ รสชาติก็จะออกเผ็ดๆนะพี่น้องค่ะ เผ็ด แซ่บ รสชาติดี ฝีมือดี ถ้าเป็นแบบ เป็น ข้าวราดแกงปักษ์ใต้หรือเป็นอาหารปักษ์ใต้ เพิ่นจะเน้นผักน้ำพริก เพิ่นจะเน้นผักหลายเนาะพี่น้อง ผักเพิ่นก็ให้หยิบเอาจั่งซี้แหม ผักบักหลายแนว แซ่บ เผ็ด ขออนุญาตยกถ้วย ลาวได้แฟนเป็นคนใต้ แต่ว่า ผู้เมียเป็นคนชัยภูมิ ลาวเฮ็ดกับข้าวขายแซ่บๆ พอดีก็คิดอยากกินขนมจีนพอดีเลยจ้ะ แซ่บมากนะ กินกับไข่ต้มนะพี่น้องเนาะ เข้ากันแซ่บแซ่บ หอมพริกแกง พ่อใหญ่อ๋อยกินแล้ว แซ่บบ่เหลือฮอดน้ำ คำใหญ่ๆ มาแซ่บนะหั่น แซ่บจนยกถ้วยซด